1 2 3โล ครับก็มีคนสงสัยมาว่าเวลาที่ video มัน ขนาดใหญ่เกินไป เลยเส้นนี้ไปจะทำยังไงก็ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีให้ปรับนะครับ DVD Recording Format Option ตัวนี้นะ มี ตัวนี้นะฮะ ปรับตรงเนี่ย Quality Setting เนี่ยนะ เป็น High เป็น Standard เป็น Low เนี่ยปรับ ให้มัน คุณภาพแย่ลงไปนะครับ ก็จะทำให้ตัวความจุนี่ลดลงไปได้นะครับ อันนี้ High Quality อันนี้ Long Play เห็นไหม ดูนะว่าไอ้ตัวเนี้ย bit rate เนี่ย ลดลงไปมันก็จะทำให้ตัว ความจุนี้มากขึ้นได้นะครับ ก็ลองดูว่าจะเอาแบบไหนนะ สังเกตดูว่าถ้า High มันจะขึ้นมาติดเต็มนี้เลยใช่ไหม ถ้าปรับลดลงไปน้อยๆก็ยิ่งจะได้ความจุมาก นั่นหมายความว่า video ก็จะ ได้ยาวนานขึ้นนะครับ แต่คุณภาพของภาพก็จะแย่ลงนะครับ นี่ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ